สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Entertainment News สื่อบันเทิงสร้างสรรค์
Entertainment News เราคัดสรรเพื่อคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ช
โอ้โห นี่นะท่าเยอะสักเล็กน้อยนะคะ
ม
เพราะว่าเมื่อวานพี่กีใส่เต็มมาก
เมื่อวานเนี่ยพี่เจอลูกที่หายไปของพี่แล้วนะฮะ
<laughs> นั่นคือน้องเนสนั่นเอง
น้องเนสนะครับแต่วันนี้เรากลับมาอยู่กับแอนแล้วนะครับในเที่ยงตรงแบบนี้นะครับ
อยู่กับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทางช่อง True for You กับรายการ Entertainment News ครับ เที่ยงตรงแบบนี้
ค่ะ
เราพร้อมเสิร์ฟครับเรื่องราวความบันเทิงครับในรูปแบบของวัสกู๊ปพิเศษต่างๆนะครับ
ถูกต้อง
วันนี้เรียกว่าพิเศษมากครับสกู๊ปของเราเนี่ยเรียกว่าแปลกหูแปลกตา
ค่ะ อืม
นะฮะเจอเรื่องของแปลกมาเยอะรวมไปถึงนะครับ วันนี้เราจะพาไปเบื้องหลังชมเอ็มวี
เบื้องหลังเอ็มวี
เพลงใหม่
ของน้องต้นธนสิทธิ์ด้วยนะคะเพลงใหม่
และที่สำคัญครับ ภาพยนตร์ใหม่ประจำสัปดาห์นี้ จะมีเรื่องไหนน่าสนใจบ้างคุณผู้ชมติดตามกันให้ดีนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ โปรโมทกันหน่อยกับ Instagram ของเรานะครับ
อ่า
ไอ จี Entertainment News underscore two four you รีบไป follow กันด่วนเลยนะฮะ
True for you มา follow กันเยอะๆ
เพราะว่าสัปดาห์นี้ก็มีของแจกเช่นเดียวกันนะครับติดตามกันให้ดี
ถูกต้อง
follow กันให้ดีครับ
ใช่ค่ะ เริ่มกันที่ช่วงแรกของเราเลยดีกว่าค่ะ กับช่วงเคลียร์ clean clean ซุปตาขอมาเคลียร์โอ้โหท่าเราเยอะจริงๆนะคะ
ช่วงเคลียร์ clean clean ซุปตาขอมาเคลี ยร์ เยี่ยมเลยครับผม
<laughs> เรื่องราวที่ซุปตาขอมาเคลียร์วันนี้พี่กี
เรื่องอะไรครับผม
เกี่ยวกับความกลัวอย่างที่พี่กีพูดไป
อืม
ปัจจุบันเนี่ยหรือว่าอาจจะอดีตการเนี่ยหลายๆคนก็มีความกลัว
อดีตการเลยเหรอครับผมครับผม
อดีตการ <laughs> เหล่าซุปตาก็จะมีความกลัวแปลกๆเช่น
คือ อ่า เช่นอะไร
กลัวน้ำส้ม
ใครกูน้ำส้ม
<laughs> อันนี้ไม่แน่ใจแต่เคยได้ยินมากลัวน้ำส้มแต่คุณโดมปกรณ์ลามคุณ
อ๋อ ครับผม
กลัวผลส้ม
หลอกกันแทบแบบนั้นแต่กลัวผลส้มอายละ
กลัวผลส้ม มีใครอีกมีใครอีก
มีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุณนัทมีเรีย
อ่าพี่นัทมีเรีย
คุณนัทมีเรียเขาบอกว่าคุณนัทมีเรียกลัวกระดาษทิชชู่เปียก โอ้โหแปลกเหมือนกันแปลกเหมือนกัน
โอ้นี่เป็นความกลัวแบบแปลกและเป็นซุปเปอร์สตาร์ด้วยอีกคนนึงค่ะคุณเขื่อนเรียกว่าเขากลัวผลไม้ทุกชนิด
ฮะ คุณเขื่อนภัทรดนัยกลัวผลไม้ทุกชนิด
คือ จับไม่ได้
และตัวเองก็ทำร้านขนม
ใช่แต่เขามีมีลูกมือไง
อ๋อจับสัมผัสไม่ได้เลย
อันนี้ก็ สัมผัสไม่ได้นี้จะเป็นความกลัว
มีคนหนึ่งคุณจ๋าณัฐฐาวรีนุช
อ่า
คือปกติเนี่ยปลาทองเป็นสัตว์ที่น่ารัก
ใช่ใช่
แต่คุณจ๋าบอกว่าไม่ชอบเลย เห็นไม่ได้เลยน่ากลัวมาก
กลัวกลัว อืมหนูก็กลัวเหมือนกัน
กลัวอะไรคะ
กลัวมากนี้เลยนอนฝันร้ายโอ้โหแบบไม่ได้กลัวพี่
กลัวอะไรกลัวอะไร จริงเดี๋ยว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 นี่พี่กี่เองนะฮะจัดรายการด้วยกันทุกวันเลยอย่าไปกลัว
<laughs> พี่กี่เองนะกี่เอง กลัวมากเลยเออกลัวคนเจ้าชู้ด้วยบางทีอ่ะ
นี่
เออหันไปมองด้านข้างกลัวคนเจ้าชู้ด้วยบางที
ดีนะพี่รักเดียวใจเดียว
อ้าวโอเคโอเค
นะฮะแต่ว่าวันนี้ครับเรื่องราวนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามสกู๊ปพิเศษนี้ไปพร้อมๆกันนะครับว่าเหล่าดาราที่เขากลัวของแปลกๆแบบเนี้ย
ค่ะ
จริงหรือเฟกไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
เขาว่ากันว่าเกิดเป็นดาราต้องกลัวของแปลก อะไรยิ่งธรรมดาธรรมดาน่ารักน่ากินแล้วแล้วก็ยิ่งเกลียดยิ่งกลัวแบบสุดๆแหมแหมแหมช่างผิดกับคนทั่วไปซะจริงๆ จนทำเอาหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเหล่าดาราเนี่ยกลัวจริงหรือเฟกกันแน่ค่ะ อย่างเอกสาวคนสวยเชอรี่เข็มอับสรที่กลัวลูกเจี๊ยบตัวเหลืองๆน่ารักน่ารักสุดๆ เพราะตอนเด็กๆถูกพี่เลี้ยงแกล้งเอาลูกเจี๊ยบมาใส่ในกระเป๋ากางเกง พอล้วงมือเข้าไปก็ตกกระจายเลยฝังใจแบบนั้นมาค่ะ ส่วนหนุ่มหล่อขั้นเทพโดมประกรณ์ลามก็กลัวส้มเป็นชีวิตจิตใจ ขอ say goodbye ไม่เอาไม่เอา เพราะกลิ่นไม่สบอารมณ์เอาซะเลย ไม่หอมหวานเหมือนหวานใจสาวเมทันชัยอะเปล่าคะอีอี ด้านหวานใจสาวเอกบุษการอย่างหนุ่มกัปตันภูทะเนศที่ดูแมนแมนฝุดๆแต่ด้านกลัวแตงกวาเพราะได้กินทีไรจะเป็นลมทุกทีเลย ส่วนที่อร่อยอร่อยหวานนุ่มชุ่มปากอย่างเงาะเนี่ยหนุ่มพีทพัชระขอชิวๆไปไกลๆก็มันนะขยะแขยงมีคนน่าเกลียดน่ากลัวเห็นแล้วทานไม่ลงจริงๆค่ะ เอาเอาว่าแต่เกิดเป็นซุปตาจริงอะเปล่าต้องกลัวของแปลกถึงจะเลิศต้องถามคนนี้ค่ะพิธีกรสาวหมวยจอยสุนันสาก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่กลัวอะไรแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นเหมือนกันอย่างผีเสื้อรวมถึงทุกอย่างที่มีรูเพราะมีเรื่องฝังใจตั้งแต่เด็กไม่ได้ต้องการสร้างจุดสนใจให้ตัวเองแต่อย่างใดค่ะ
เหตุการณ์อะไรในอดีตมาก่อนที่เราเคยแบบโดนแกล้งมาแล้วน้องสาวพี่แกล้งนะแบบแบบ เออเอาเอาเป็นเป็น ผีเสื้อที่มันมีชีวิตอยู่แต่ใกล้ตายแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่กล่องแล้วเอามาเป็นกล่องแบบ Happy Birthday ของขวัญอะไรเงี้ยแล้วพี่แบบเหมือนกับไม่รู้มันตกใจพี่หรือพี่ตกใจมันมันก็แบบมาเกาะเกาะเกาะแล้วมันก็แบบแล้วมันก็ไม่ยอมไปอ่ะแล้วตอนพี่พยายามดึงออกอย่างเงี้ย มันคือหนอนถูกไหมเอาใช่ปะมันคือหนอนมีปีกอะเอาง่ายๆอะแล้วก่อนที่มันจะแปลงร่างเป็นผีเสื้อมีปีก มันคือดักแด้เขียวๆอะซึ่งแบบ คือ เนยเนยพี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหวแล้ว เออพี่ว่ามันอาจจะเกิดจากการที่ว่าสมัยเด็กๆเราเคยเป็นไอเนี้ยอีสุกอีใสอะ แล้วเราเห็น เห็นผิวตัวเองอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำให้มันแบบย้อนอดีตไปว่าตอนที่เราแบบเออเป็นอีสุกอีใสอย่างเงี้ยเราที่แย่กว่าอีสุกอีใสก็คือตอนที่อีสุกอีใสมันตกสะเก็ด มันก็เลยรู้สึกว่ามันแบบเออแบบเห็นปุ๊บแล้วมันจะเหมือนกับวิถ้ามันมาอยู่ที่ผิวหนังเราอะไร
กลัวจริงๆนะคะไม่ได้แบ๊วเพราะถ้าจะแบ๊วขอแบ๊วเรื่องอื่นดีกว่าสาวจอยเขาบอกไว้อย่างนั้นค่ะ ส่วนสาวสวยลูกครึ่งเซรีนาเพียสก็มองว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ศิลปินดาราเท่านั้นนะคะที่กลัวของแปลกๆแต่คนธรรมดาก็เหมือนกันเพียงแค่ดาราเป็นคนสาธารณะเลยถูกจับตามองเป็นพิเศษเท่านั้นเองละค่ะ
สำหรับบางคนเซไม่รู้ว่า fake หรือเปล่า แต่ว่าอย่างอย่างคนใกล้ตัวเซเซรู้ว่าไม่ fake แน่นอนคือเวลาเขากลัวจริงเราจับได้ว่าเฮ้ยเขากลัวจริงคือเขาจะกรี๊ดร้องไห้ ถ้าคน fake มันไม่ได้ต้องร้องไห้หรือแบบเฮ้ยแบบใช้คำหยาบพูดออกมาเลยอะค่ะ
ก็จริงอย่างที่สาวเซรีน่าเขาว่าไว้นะคะใครเป็นยังไงเดี๋ยวก็รู้เองด้านสาวร่างเล็กหญิงกัญญาพัฒน์มีมุมมองสวยๆว่าแต่ละคนอาจจะมีความจำความหลังที่ฝังใจไม่เหมือนกันดังนั้นเวลาเห็นดารากลัวอะไรแปลกๆก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เลยนะคะ
คือบางคนมันก็แบบมีอะไรที่แบบเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้รู้แบบในชีวิตของเขาทั้งหมดเลยค่ะคืออาจจะมีบางคนที่แบบว่าเฟกก็มีบางคนจริงก็มีก็ต้องใช้วิจารณญาณดูเองก็ถ้าคิดในแง่นั้นคือมันก็ได้ถ้าเกิดว่าคนจะคิดในแง่ลบมันก็ได้แล้วแต่ความคิดของคนแต่ว่าเราจะไปคิดลบกับคนอื่นทำไมอะไรเงี้ยเออเขาอยากจะชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็ให้เป็นเรื่องของเขาเองเถอะ
ทั้งสวยจิตใจดี เธอเป็นผู้หญิงคิดบวกจริงๆเลยค่ะ ปิดท้ายกันที่สาวมากความสามารถจาณฐาวีรนุชที่เคยคิดเหมือนกันว่าสิ่งที่ดาราเขากลัวๆกันเนี่ยมันจริงหรือเปล่า โดยเธอมองว่าอาจจะเป็นแค่ความไม่ชอบมากกว่าค่ะ
แต่ว่ามันก็คือเหมือนกับทุกคนอาจจะมีอะไรที่แบบกลัวใช่ไหมแต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเรื่องนี้คือแปลก เคยเห็นเคยอ่านสัมภาษณ์ว่า พี่โดมกลัวอะไรนะกลัว โดมกลัวอะไรนะประมาณผลไม้อ่ะเออเราก็แบบกลัวผลไม้ตอนนั้นก็ตกใจนะว่าแบบจริงเหรอทำไมมันน่ากลัวตรงไหนหรออะไรเงี้ย ไม่หรอกแต่ว่ามันมีความไม่ชอบแต่ว่าเวลาเออเขาอาจจะไม่ชอบแบบก็โอเคก็คือแค่ไม่ชอบแต่ว่าเวลาพูดแล้วมันให้มันสนุกแล้วมันอาจจะพูดให้มันใหญ่ขึ้นว่าแบบอุ๊ยกลัวจังอะไรเงี้ยว่าสมมติเอ่อมีคนอื่นกลัวไก่เขาก็คงเฉยๆแต่ถ้าเกิดบอกว่าเป็นดาราสักคนหนึ่งแบบอุ๊ยกลัวไก่เขาอาจจะบอกว่าอ๋อกลัวลูกเจี๊ยบอะไรเงี้ยก็อาจจะดูแบบจริงเหรอจริงเหรอดูใหญ่
แหมเรื่องกลัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็เกิดมาจากความฝังใจวัยเด็กของเหล่าคนดัง หรือแม้กระทั่งคนธรรมดาอย่างเราๆทั้งนั้นอะอะว่าแต่ใครอยากจะเป็นคนดังกับเขาบ้าง ก็ลองกลัวอะไรที่แปลกๆดูบ้างก็ได้นะคะคุณผู้ชม
อือหือแต่ละคนก็กลัวแต่ละอย่างนี่บอกได้เลยว่าอือหือเบสิกมากไม่มีคนไม่กลัวอะไรเลยครับ
พี่กี พี่กลัวอะไรในชีวิตพี่ไม่มีกลัวเลยเหรอ
กลัวเหมือนกัน
งูเงออะไรไต่อย่างนี้เนาะ
กลัวว่า ถ้าไม่ถ้าไม่งั้นจะมีอยู่บนหัวพี่เลี้ยงไว้เต็มเลย
โอ้โห
ล้อเล่นกลัวกลัวสัตว์เลื้อยคลาน
คุณผู้ชมเห็นทุกวันแต่เขาไม่พูดเออกลัวสัตว์เลื้อยคลาน
อืมจริงๆฝั่งฮอลลีวูดเขามีนะ
ยังไงคะ
อย่างนิโคลคิดแมนครับเขาบอกว่าเขากลัวผีเสื้อ
ค่ะ อ๋อ
จริงๆแล้วเป็นสัตว์ที่น่ารักมากนะฮะโอปราห์วินฟรี
อืม ค่ะ
อันนี้กลัวแปลกเหมือนกันเขาบอกว่าพิธีกรชื่อดังคนนี้กลัวหมากฝรั่งครับ
กลัวอะไรคะ ถามจริง
จริงครับผม
กลัวหมากฝรั่งที่เคี้ยวแล้วหรือยังไม่เคี้ยวคะ
ยังไม่เคี้ยวก็กลัวแล้วครับเออเขาบอกเป็นโรคชนิดหนึ่งครับสามารถรักษาให้หายได้นะเรื่องพวกนี้นะครับเพียงแค่เราไปอยู่กับมันบ่อยๆแล้วก็ทำใจอยู่กับมันให้ได้แล้วก็จะหายไปเองครับ
หรอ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  อ๋อ อืม ค่ะถ้าอย่างนั้นก็อย่าไปว่าเออที่อะไรซุปเปอร์สตาร์ที่กลัวอะไรแปลกๆแล้วกันเนาะเพราะจริ่งๆความกลัวเนี่ยมันก็ไม่เข้าใครออกใครนะคะคุณนะช่วงหน้าค่ะพี่กี
ใช ถูกต้องนะฮะ มีอะไรครับ
จะพาไปดูเบื้องหลัง เอ็ม วี ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของต้นชื่อว่าเพลงรู้ยังค่ะแต่ห้ามพลาดเด็ดขาดช่วงหน้าค่ะ อยู่กันต่อในรายการ Entertainment News ค่ะในช่วง Entertainment Card
ครบเครื่องบันเทิงเที่ยงอ่ะฮะอ่ะฮะ yeah come on yeah yeah
โอ้โห โยชิกระดาแมน
จ้าฮะย่าย่า
โอ้โหพี่กี่ไม่ใช่แล้วซิงเราจะบอกว่าซิงเกิลที่เราจะพูดถึงคือซิงเกิลล่าสุดของต้นธนสิทธิ์ชื่อว่าเพลงรู้ยังเป็นแนว
อ๋อเป็น
อาร์ แอนด์ บี
yeah come on yeah จ้าโอเค yes go
โอ้โห <laughs> แต่พี่กี่ก็ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้เป็นแนว อาร์ แอนด์ บี แต่อันนี้เป็นแนวอากงแอนอาม่า
<laughs> จะบอกว่าซิงเกิลของต้นเพราะมากพูดถึงเรื่องราวของคนที่กำลังแอบรักใครอีกคนหนึ่งอยู่
จริง เขาไม่ท่าเต้นไหม
นี่
ยังไง
เอาเอาง่ายๆเลยรู้ยังว่าใครที่รอตรงนี้รู้ยังเอ
Yeah อ่าฮะ come on let's go to see ต้นธนสิทธิ์กันเลยครับผม
อ เดี๋ยวแปลให้ค่ะเราไปชมเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี ของต้นธนสิทธิ์กับเพลงรู้ยังกันเลยค่ะ
เย้
เธอแอบทำอะไรให้เธอสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยพลอยกำลังหัดเล่นเปียโนอยู่ค่ะ เพราะว่ามันมีฉากหนึ่งนะคะใน เอ็ม วี เพลงรู้ยังของพี่ต้นธนสิทธิ์เนี่ยเขามีการเล่นเปียโนด้วยอ่าแต่ที่พิเศษกว่านั้นน่ะคืออะไรนะคะ ตามพลอยขึ้นไปดูกันเลยค่ะ สักที
บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น ไม่ใช่พรหมลิขิตที่ขีดเอาไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจ ก็อยากให้เธอเข้าใจสักครั้งเธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่
คุณผู้ชม รู้ยังคะว่าเพลงว่า เอ็ม วี เพลงใหม่ของพี่ต้นธนสิทธิ์เนี่ยกำลังจะออกให้เห็นแล้วเร็วๆนี้ และตอนนี้เนี่ยพลอยก็อยู่กับสองพี่น้องคู่ชูชื่อน่ารักอ่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> รู้ยังรู้ยัง สวัสดีครับ
รู้ยังนี่คืออะไรคือคุยเล่นหรือว่ายังไงคะ
เป็นชื่อเพลงครับ
เออ
ใช่ก็เป็นเหมือนกิมมิกนี่แหละเพราะเราเห็นคนใช้คำนี้กันเยอะเนาะ
ค่ะ
ก็โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนานาก็จะแฮชแท็กคำนี้กันบ่อย
อื
เช่นไปแบบ
ม
รถติดมากนะวันนี้รู้ยัง
อืม
หิวข้าวนะวันนี้รู้ยังโสดนะรู้ยังอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ใช่ก็เลยกลายเป็นที่มาของเพลงนี้ก็เลยใช้เป็นชื่อเพลงครับ
อืมเห็นว่าแบบมีท่องมีท่าด้วยยักคอยักไหล่ตลอด คืออะไรคะพี่ต้น
คือเป็น เอ็ม วี แรก
อ่า
ที่ได้เต้นอ่ะ
อืม
เพราะว่าเพลงก่อนๆนี่คือเป็นเพลงช้ามาตลอดอกหัก
อืม
เศร้าแล้วก็ ไม่ค่อยได้เต้นเลยหลายคนจะจะถามมาตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีเพลงที่ได้เต้นบ้าง
อืม
อะไรเงี้ยก็เพลงนี้เลยก็มาถึงแล้วในที่สุด
แต่ว่า อย่างเพลงนี้ก็ได้ featuring กับน้องสาว
ครับ
อืมมาร่วม
อะไรไงคะให้น้องมาแบบว่าเต้น
ก็คือด้วยเพลงนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือเป็นเพลงที่เต้นแล้วเป็น groove ที่ฟังแล้วสบายๆด้วยความที่เราชอบเต้นอยู่แล้วพี่ต้นก็เลยแบบ
ค่ะ
เหมาะสมเหมาะสมเหมาะสมที่จะมาแบบว่ามา
เออเอามาเล่นเลย เอามาซิง
featuring กับเพลงนี
ใช้
ใช่
มีคุยกันนอกรอบอะไรยังไงเห็นว่ามีสอนท่าเต้นกันด้วยค่ะพี่ต้น
่
คนนี้เขาจะเร็วคือเราจะไปต่อท่าด้วยกันแต่ว่า
อ่า
คือเราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้คุ้นกับการเต้นเท่าไหร่
ค่ะ
นานๆทีจะได้เต้นแต่คนนี้เขาจะเต้นบ่อยแล้วเพราะฉะนั้นแบบเวลาต่อท่าเลยปุ๊บเขาจะจำได้เลย
อืม
แล้วเราก็จะแบบเฮ้ยเต้นไงวะเต้นไงวะอะไรเงี้ยก็จะคอยช่วยอะไรเงี้ย
ช่วยกันช่วยกันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็กลับบ้านไปก็ไปซ้อมหน้ากระจก
อ่
พร้อมกันอะไรอย่าง
อืม
า
เงี้ยก็ได้ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกสนาน
เขาไม่ไม่ได้มีสังกัดแล้วอะไรเงี้ยหลายคนก็ถามมาว่าเออเมื่อไหร่จะมีผลงานด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็เลยเออนะก็มา
ค่ะ อืม
เรื่องงามยามดีนะ
เล่น เอ็มวี เลยละกันอะไรเงี้ยครับ
มากอะไรอย่างนี้แล้วการร่วมงานล่ะคะเห็นบอกว่าร่วมงานกับรุ่นพี่
ใช่ก็จะมีอ่าแท็บ เอ เอฟ ห้า ครับ
ค่ะ
วันนี้นะจริงๆเป็นเป็นรุ่นพี่ เอ เอฟ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นอายุเท่ากันเป็นเพื่อนกันก็ คนเขียนเนื้อเนี่ยคือพี่แอม
ค่ะ
ส่วนแท็บเนี่ยเป็นคน produce
อ่า
แล้วก็ทำดนตรีทั้งหมดคือเราก็คุยกับแท็บมานานแล้วเออแบบอยากจะทำเพลงด้วยกันเพราะว่าเพลงที่เราฟังกับเพลงที่แท็บฟังเนี่ยค่อนข้างแนวค่อนข้างไปในทางเดียวกัน
อืม
แล้วก็เลยเออ ทำเพลงด้วยกันหน่อยไหมแท็บแท็บก็เลยจัดมา
อืม
produce มาเพลงนี้เลยก็เป็นผลงานสรรสร้างของคุณแท็บเองอะไรเงี้ยก็น่าจะชอบกันอะไรเงี้ยครับ
ชอบเลยเนาะ
เนื้อหาในเพลงนี้นะคะพี่ต้นมันเป็นอะไรยังไงรู้ยังคือแบบแอบชอบนะรู้ยังหรือว่ายัง
ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นเลยคือเนื้อหาเพลงนี้คือเป็นเหมือน คนคนหนึ่งที่ไม่กล้าพูด ว่าชอบไม่กล้าบอกชอบ
อืม
ก็เลยเหมือนเหมือนเหมือนเอาเพลงนี้ให้เขาฟัง
ส่งเพลงนี้ได้เลยคุณผู้ชม
ใช่คือเพลงนี้เหมาะมากใครที่แอบชอบรุ่นพี่แอบชอบเพื่อนหรืออะไรต่างๆ
อ่า
ไม่
นานา
เออ
แต่แอบมันไม่ได้แอบชอบเหมือนทั่วๆไปอย่างเดียวคือแอบชอบอันเนี้ย
เออ
ทำพยายามแบบไปแอบดูเขาหรือแบบไปพยายามไปเจอคือตั้งใจไม่ใช่ความบังเอิญเพราะในเพลงนี้จะบอกเลยว่าบางทีแบบไม่ได้บังเอิญมาเจอกันนะแต่แบบเราแอบตั้งใจไปไปเจอเขาอะไรอย่างงี้เพราะเราอยากเห็น
อืม ตั้งใจไป ก็เลยใช้คำว่ารู้ยังนี่แหละมีคนชอบอยู่นะรู้ยังอะไรเงี้ยส่งเพลงนี้เลยครับใครกำลังแบบว่าชอบใครอะไรยังไงอยู่บอกให้เลยส่งเพลงนี้เลย
อ่า กดดันไหมคะพี่ต้นเพราะเพลงไม่รู้สึกเนี่ยก็ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งแบบอันดับหนึ่งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพลงนี้คือแบบแต่เห็นบอกกระแสดีมากตั้งแต่เพลงเนี่ยเพิ่งออกซิงเกิลมาเลย
ใช่ กระแสดีครับเพลงนี้ด้วยความที่คือมันอยู่ในอัลบั้มแล้วอัลบั้มเนี่ยวางวางขายใน iTunes แล้ว
อ่า
แล้วคนก็จะได้ไปโหลดกันซึ่งคนก็โหลดกันมาเยอะแล้วก็เอาไปทำ cover เอาไปทำ โอ พี วี คู่จิ้นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ หลายๆคลื่นวิทยุก็ขึ้นตามต่างจังหวัดนะเขาจะโหลดมามาไว้ที่คลื่นเองเลยแล้วเขาก็
โหเร็วมาก
เขาก็เปิดของเขาเองโดยที่เรายังไม่ทันได้โปรโมทเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเป็นอะไรที่ดี
ก็รู้สึกดีใจเนาะมันประทับใจ
กระแสกระแสค่อนข้างดีครับคนชอบกันเยอะ
วันนี้ True for You มาทั้งทีค่ะก็ต้องสอนเต้นนิดนึงเมื่อกี้แอบไปแอบเต้นอยู่ตรงนู้นนะกับสต็อปนะคะไม่อยากจะบอกคุณผู้ชมพี่ต้นนิดนึงช่วยสอนหน่อยได้ไหม
เอาท่อนไหนนะพี่ฮุกไหม
ท่อนฮุกท่อนฮุกเลย
เอาฮุกเลยใช่ไหม
งั้นฝากเลยละกันมา
เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริง
ได้เลยครับก็ขอฝากเพลงนี้ด้วยละกันนะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดเลยครับแล้วก็เป็นเป็นซิงเกิลปิดท้ายอัลบั้ม Free My Soul ของต้นด้วยเพลงนี้ก็คือเพลงรู้ยังนะครับก็สามารถโหลดได้แล้ววันนี้ที่ true music dot com นะครับแล้วก็ใน iTunes แล้วก็ช่วยขอกันตามคลื่นวิทยุด้วยละกันครับ
อืม
เอ็ม วี พูด เอ็ม วี ฝาก เอ็ม วี ฝาก เอ็ม วี หน่อย
อ่างั้นขอฝาก เอ็ม วี แล้วกันนะคะเพราะว่านี่ก็ได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกับพี่ชายซึ่งแต่หลายคนก็ request กันมาเยอะแล้วพอมีผลงานออกมาแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามและให้กำลังใจพวกเรากับเพลง รู้ยังนะคะ
เอ็ม วี นะครับก็จะ premiere วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับยังไงก็รอดูด้วย
ได้เลยเอาเป็นว่าเราเนี่ยไปรอติดตามพี่ต้นดีกว่าเพราะตอนนี้เนี่ยเห็นว่าเสื้อผ้านี่เปลี่ยนไปสามชุดแล้วนะคุณผู้ชม ให้เปลี่ยนอีกสักหน่อยละกันเดี๋ยวเราจะมีชุดต่อไปแล้วค่ะไปดูกันเลย
อย่างนั้นเรื่อยไปเปิดเพลงรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอกให้ใครบอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น ไม่ใช่พรหมลิขิตที่ขีดเอาไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจ อยากให้เธอเข้าใจสักครั้ง
เธอคงยังไม่รู้ มีหนึ่งคนแอบรักโอ้โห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 หนูว่าพอดีกว่า
พอ
<laughs> พอดีกว่าเอาเป็นว่าไปติดตามรอดู
พอแล้วนะ ตายละ
เอ็ม วี นี้ก็ได้นะคะวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
คือฟังแล้วเรายังอยากแบบโหมูฟมูฟตามต้นธนสิทธิ์เลยฮะ
อยาก move อะเนอะ มีความแบบเก๋ไก๋สไลเดอร์อยู่ในเพลงมากๆ
และที่สำคัญเขาก็บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงปิดท้ายอัลบั้มของเขาด้วยเพราะเขามีอัล่บั้มเต็มนะครับ
ใช
ก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วในจูนนะครับแล้วก็ใครที่ยังอยากจะชม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
วีตัวนี้แบบเต็มๆนะครับรอกันหน่อยนะครับทาง YouTube ได้ชมอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม
อ่ะ ยี่สิบเก้านี้ ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพี่กี
Yes
มีอีกหนึ่งสกู๊ปที่น่าสนใจเหมือนกันแต่ตอนนี้พักให้พี่กีไปเต้นแล้วก็จิบน้ำชาแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าหนูว่าต้องน้ำขิงนะคะจุดนี้ช่วงหน้าค่ะ
โอเค โอเคครับผม let's go น้ำขิงเลย
อยู่กันต่อในรายการ Entertainment News
Entertainment News
ช่วงนี้ค่ะพี่กีเป็นช่วง
ครับผม
Present Entertain
บันเทิงใหม่แกะกล่องแบบเปิดซิงกันเลยครับผม
เปิดซิงกันเลยค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเรียกว่าไปรู้ถึงภาพยนตร์หกเรื่องที่กำลังเข้าฉายในสัปดาห์นี้
แน่นอน โหเรียกว่าสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้ครับหลังจากที่เราอัดอั้นกันมานานครับกับภาพยนตร์นะครับ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ในโรงตอนนี้ก็ต้องยกให้
ค่ะ
Jurassic World
ถูกต้อง
เพราะว่าตอนนี้รายได้เขาเรียกว่าถล่มทลายในเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่ค่ะยิ่งใหญ่จริงๆเมื่อวานเพิ่งพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูมา
อ่าเห็นบอกว่าพาคุณพ่อแม่ไปดูเป็นไงบ้างครับ
เตี่ยงงมากเตี่ยแบบ
เตี๋ยอายุเท่าไหร่เตี๋ยอายุเท่าไหร่
เตี่ยอายุเจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่า
เตี่ยบอกว่า ทำไมเดี๋ยวนี้ก็ถ่ายทำกันเก่งจังเลย
แล้วเรื่องก่อนที่เตี๋ยจะดูเรื่องนี้เตี๋ยดูเรื่องอะไร
ดูพุ่มพวงดวงจันทร์
พุ่มพวงดวงจันทร์โอ้โหผ่านมานานมากนะฮะ
ผ่านมานานนะคะแต่ก็เป็น
บอกทำไมเทคนิคการทำมันผ่านมาเยอะจัง
แต่ก็เรียกว่าประทับใจหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะแต่เรื่อง
ถูกต้องวันนี้มีอะไรมา present บ้างครับแอน
เรื่องแรกที่จะพาไป present ค่ะเรื่องราวของภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Love Suck ค่ะ
อืม
เป็นภาพยนตร์ผลงานกำกับของคุณโดนัทมนัสนัน
เรื่องแรกเลย
เรื่องแรกเลยแล้วก็มีศิลปินเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นคุณเทย่าโรเจอร์
ครับ ครับ
คุณเจมแม็กกี้หรือว่าคุณลีซอก็มาคุณ
อืม ว้าว
ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเป็นการถ่ายทอดความรักในอีกมุมมองหนึ่ง
ถูกต้องครับ
น่าสนใจจริงๆค่ะห้ามพลาด
รวมไปถึงครับใครที่รอคอยนะครับอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ครับตอนนี้เขากลับมาแล้วนะครับกับภาพยนตร์แนวแปลกใหม่
ค่ะ อืม
นะฮะกับแม็กกี้นะครับซอมบี้ลูกคนเหล็กเออเรื่องนี้แปลกจริงนะครับสำหรับใครที่รอคอย
อืม
Terminator Genisys นะครับก็รอไปก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยไปดูเรื่องนี้ก่อนนะครับภาพยนตร์อีกหลากหลายเรื่องจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
Happy Birthday นะที่รักชีวิตเลขสามเริ่มต้นแล้วนะ
Love Sucks ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ผลงานการกำกับของโดนัทมนัสนันพันเลิศวงศกุล นักแสดงสาวกับบทบาทคนเบื้องหลัง นำแสดงโดยเทยาโรเจอร์ส เจมส์ แม็กกี้ และลีซอร์ธีรเทพ Love Sucks ถ่ายทอดจิตวิญญาณผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดเมื่อถูกรัก เสียใจที่สุดเมื่อถูกนอกใจ ฟูมฝ่ายที่สุดเมื่อมีคนอยู่ข้างๆ และจะกลับมาเข้มแข็งได้ใหม่ เมื่อได้รักใครสักคนอีกครั้ง เจผู้ประกาศสาวกีฬามือหนึ่งของสถานีต้อนรับวัย สามสิบ ปีด้วยความสวยขั้นสุดโดนถอดจากสถานีเพราะรุ่นน้องวัยอ้อยังไม่พอ สาวเจ้ายังจับได้ว่าแชมป์แฟนหนุ่มนักว่ายน้ำซุปเปอร์สตาร์จิจ้ากับผู้หญิงอื่น จนตัวเองหัวหกก้นขวิดไป one night stand กับออฟหนุ่มสุดฮอตอีกคน ร้อนถึงเพื่อนๆในกลุ่มต้องช่วยเหลือกันรับมือความวายป่วงของฮอร์โมนวัย สามสิบ แบบเพี้ยนๆที่ทั้งบ้าทั้งคลั่งความสนุกเศร้าและซึ้งจนเริ่มขึ้น สุดท้ายเจจะเลือกใครคนที่เธอเชื่อว่านี่แหละคือรักแท้ หรือเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าหนึ่งปีของการเรียนรู้และรักษาแผลใจที่อักเสบของเจ และใครบอกว่ารักแท้เกิดขึ้นได้เพียงครั้งเดียว
Dad, you've protected me all my life.
แม็กกี้ซอมบี้ลูกคนเหล็ก เป็นภาพยนตร์ดราม่า thriller ผลงานการกำกับของเฮนรี่ฮอปสัน นำแสดงโดยอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ อาบิเกล เบรสลิน โจลี่ ริชาร์สัน เจดี เอเวอร์มอร์ แม็กกี้ซอมบี้ลูกคนเหล็กเล่าเรื่องราวของพ่อที่พบว่าลูกสาวติดเชื้อไวรัสที่จะทำให้เธอกลายเป็นซอมบี้ เธอไม่ได้กลายเป็นซอมบี้ในทันที แต่จะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิด ลูกสาวจึงต้องการใช้ชีวิตแบบมนุษย์ให้มากที่สุดก่อนจะสูญเสียมันไป ในขณะที่ผู้เป็นพ่อพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะหยุดยั้งเชื้อซอมบี้ในตัวลูกให้ได้
I used to daydream about being old enough to go on dates.
It Follows อย่าให้มันตามมา ภาพยนตร์สยองขวัญที่ได้รับเสียงชื่นชมตามเทศกาลฉายหนังต่างๆ ผลงานการกำกับและเขียนบทของเดวิดโรเบิร์ตมิเชล นำแสดงโดยไมก้ามอนโรจาก The Guest It Follows อย่าให้มันตามมาเล่าเรื่องราวของวัยรุ่นสาวนามว่าเจ ซึ่งหลงรักฮิลหนุ่มหล่อมากเสน่ห์จนทั้งคู่มีสัมพันธ์ลึกซึ้งในคืนหนึ่ง แล้วค่ำคืนแห่งความสุขก็กลายเป็นความสยอง เมื่อหลังจากทั้งคู่มีอะไรกัน เจตื่นขึ้นมาพบว่าตนเองถูกจับมัดตรึงกับเก้าอี้ เธอกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งลึกลับบางอย่าง ซึ่งบอกกับเจว่ามันจะติดตามเธอไปทุกที่ เมื่อเธอถูกปล่อยตัวออกมาได้ มันก็จะหลอกหลอนเธอไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน และมันจะเอาชีวิตเธอให้ได้ทุกเวลา
I never knew my parents. The only thing I ever knew was Prescott, special school for orphans.
Back of the line, Grandma.
Barely Lethal สายลับหัดเลิศภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้นำแสดงโดยไฮลี่สไตเฟดซามูเอลแจ็กสัน โซฟีเทอร์เนอร์ และเจสสิก้าอัลบา ผลงานการกำกับของคายนิวแมน Barely Lethal สายลับหัดเลิศบอกเล่าถึงเรื่องราวของสายลับที่ถูกฝึกฝนให้เป็นมือสังหารระดับชาติ เมแกนที่ดันอยากจะกลับเข้าไปเรียนในโรงเรียน high school ตามวัยรุ่นปกติทั่วไป จนเกิดเป็นภาพยนตร์สายลับแนวใหม่ ที่คุณไม่เคยดูที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน เพราะมันทั้งลุ้นระทึกไปกับภารกิจเสี่ยงตาย แต่ก็ไม่วายต้องเจอกับภารกิจกันแนะกันแหนขี้อิจฉาของผู้หญิงในโรงเรียน จนทำให้เธอเริ่มไม่แน่ใจว่าเป็นสายลับหรือเป็นวัยรุ่น high school อันไหนเหนื่อยน้อยกว่ากัน Steak Revolution ทริปนี้มีแต่เนื้อเนื้อ ภาพยนตร์สารคดีอาหารเกี่ยวกับสเต็กจากฝรั่งเศส ผลงานการกำกับของฟรองก์รีบิแยร์สเต็กได้ชื่อว่าเป็นอาหารหลักของคนชาติตะวันตกมาแสนนาน เนื้อวัวคุณภาพดีหน้าบนเตาร้อนๆ พอสุก ราดน้ำเกรวี่ ใช้มีดแล่ให้เป็นชิ้นพอคำ และให้เนื้อละลายในปาก แต่นอกเหนือจากการรับประทานสเต็ก มันมีอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากนั้นอีกหรือไม่ ฟรองก์บีริแยร์ผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ชื่อดังของชาวฝรั่งเศสกำลังจะนำท่านเดินทางไปขึ้นเหนือล่องใต้จากฝรั่งเศสไปอิตาลี ขึ้นไปสวีเดน ข้ามไปอเมริกา ลงไปบราซิล พร้อมไปเยือนอาร์เจนตินา และบินตรงไปยังญี่ปุ่น เพื่อสำรวจดูว่าธุรกิจและสูตรการทำสเต็กของแต่ละท้องถิ่นนั้น แตกต่างหรือใหญ่โตขนาดไหน พูดคุยกับคนเลี้ยงวัวพ่อค้าเนื้อพ่อครัวชื่อดัง นักประวัติศาสตร์และนักเศรษฐศาสตร์ ว่าสเต็กสะท้อนความเป็นอะไรในเชิงสังคมบ้าง และสเต็กจะอยู่รอดได้หรือไม่ในยุคที่อุตสาหกรรมอาหารแบบผูกขาด
โอ้ยเรื่องสุดท้ายนะสเต็กนี่นะอืมน่าดูจริง
เอาละครับ ถูกคุณผู้ชมชอบเรื่องไหนนะก็ไปติดตามกันได้นะครับแต่ว่าวันนี้รายการของเราครับหมดเวลาลงแล้วครับวันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ได้นะครับตั้งแต่ช่วงเวลา
ค่ะ ค่ะ
แปดนาฬิกาครับและอีกเที่ยงเที่ยงตรงนะครับพรุ่งนี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าเราจะมีแขกรับเชิญนะครับ
ตอนเที่ยง
เอ สิบสอง นะครับมาร่วมพูดคุยในรายการของเราทั้ง สิบสอง คนครับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันไปครับฝากข้อคิดดีๆเอาไว้ครับยอดเขาแม้สูงเพียงใดก็อยู่ใต้เท้าของเราเมื่อก้าวเดินครับวันนี้กีและแอนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ